สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชพร้อมเสิร์ฟความบันเทิงส่งตรงถึงมือคุณโดยนิยายรักเรื่องล้ำเส้น friend zone วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 13 และตอนที่ 14 ค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ บทที่ 13 ยินดีด้วย วันนี้เป็นวันที่รุ่นพี่อย่างพี่ฤทธิ์มาใช้บริการสักกับวายโยสำหรับชายหนุ่มแล้วรุ่นพี่คนนี้เป็นไอดอลทั้งในเรื่องการเรียนที่เก่งจนหาตัวจับยาก การใช้ชีวิตที่แสนจะเรียบง่ายกับคนรักที่คบหากันมาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย และเป็นรุ่นพี่ที่มีบทเรียนมากมายมาสั่งสอนน้องๆ ให้ได้เรียนรู้ในชีวิตจริง เพื่อไม่ให้พลาดพลั้งและหลงผิด พี่ฤทธิ์มายากไหมพี่ แล้วพี่วิเป็นไงบ้าง สบายดีไหมพี่ ช่างศักดิ์ที่เป็นถึงรุ่นน้องก้นกุฏิอย่างวายโย เดินออกมาจากร้านเพื่อรับรุ่นพี่คนสำคัญที่กำลังจอดรถยนต์ของตนเอง อยู่ทางลานจอดรถที่อยู่ด้านข้างของตึก เมื่อชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ไม่ต่างจากวายโยเปิดประตูรถออกมา เขาก็ส่งยิ้มบางให้กับรุ่นน้องคนสนิท สบายดี ยิ่งตอนนี้กำลังท้องกำลังไส้ ชอบไปเล่นโยคะกับแก๊งคนท้องที่โรงเรียนของไอ้ทนนั่นแหละ วายโยที่เห็นรุ่นพี่ของตนยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อพูดถึงคนรักที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพี่ฤทธิ์อย่างพี่วิ ตัวของเขาเองก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มตาม และกล่าวตอบด้วยความห่วงใยถึงคนรักของรุ่นพี่ที่เขาเห็นมาโดยตลอด ดีแล้วพี่ พี่วิจะได้ไม่เหงา มึงล่ะเป็นไงบ้าง ส่วนตัวของพี่ฤทธิ์เองที่ไม่ได้เจอกับรุ่นน้องคนนี้มานานแรมปี เขาก็รีบกล่าวถามสารทุกข์สุขดิบตามประสารุ่นพี่ที่ห่วงใยรุ่นน้องด้วยเช่นกัน โดยที่รุ่นน้องอย่างวายโยก็เล่าเรื่องร้านของตนเองที่เช่าอาคารร่วมกันกับเพื่อนสนิทที่ทุกคนต่างก็รู้ดีว่าทั้งสองต่างตัวติดกันยิ่งกว่าไอติมยักษ์คู่ในตู้แช่ไอติมร้านสะดวกซื้อเสียอีก เรื่อยๆพี่ นี่ผมก็มาเปิดร้านสักกับเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน ส่วนชั้นบนก็เป็นร้านของฟ้ามัน ว่างๆพี่พาพี่วิมาคุยกับมันก็ได้นะ รุ่นพี่ที่ได้ฟังรุ่นน้องที่เขาเอ็นดู เปรียบเสมือนน้องชายร่วมสายเลือดของตนเอง เล่าถึงเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมา และชักชวนให้ภรรยาของเขามายังร้าน เขาก็ยกยิ้มเอ็นดูพลางคิดในใจว่าคนแบบวายโย ไม่ว่าจะกี่ปีก็คือวายโย รุ่นน้องที่น่ารักสำหรับเขาเสมอจริงๆ และด้วยความที่พี่ฤทธิ์รู้สึกได้ถึงสายตาแห่งความสุขที่รุ่นน้องคนสนิทกล่าวถึงเพื่อนของเขา คนเป็นพี่โกรธไม่ได้ที่จะกล่าวหยอกล้อ ให้อีกคนเริ่มมีท่าทีเขินอาย พวกมึงนี่ตัวติดกันยิ่งกว่าปาท่องโก๋จริงๆ พี่ก็ และเมื่อพี่ฤทธิ์เปิดประตูร้านเข้าไปยังด้านใน สายตาของชายหนุ่มก็ปะทะกับคนที่เขาและรุ่นน้องพูดถึงเมื่อครู่ หญิงสาวที่กำลังยืนปริ้นแบบสักให้กับเจ้าของร้าน หันมาส่งยิ้มหวานให้กับรุ่นพี่ของเธอและคนรัก พร้อมกับพนมมือไหว้อย่างมีมารยาท กูพูดถึงปุ๊บก็เจอปั๊บเลยนะ ยังไงสิไอ้ฝุ่น มึงกับไอ้ฟ้านี่มันยังไงเอ่ย รุ่นพี่หันมอง พร้อมกับหลีตาจับผิดวายโย จากนั้นจึงกล่าวถามด้วยน้ำเสียงมีเลศในในทันที โดยที่รุ่นน้องอย่างวายโยก็ทำได้แค่กล่าวตอบเพียงสั้นๆ และเงยหน้าขึ้นยกยิ้มหวานให้กับคนรักของตนเองก็เพิ่งคบกันไม่นานมานี้เอง พูดจบรุ่นพี่อย่างฤทธิ์ก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวถาม เพราะแววตาที่หยาดเยิ้มของรุ่นน้องที่ยืนอยู่ทางด้านหลังตน เป็นตัวบ่งบอกได้ว่าสถานะในตอนนี้ของทั้งวายโยและวัสธรคงเป็นมากกว่าเพื่อนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนรุ่นน้องที่ยังคงเขินอายกับการเปิดตัวคนรักที่เคยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันมาก่อนอย่างวายโย ก็ได้แต่หันหน้าหนีพร้อมกับกล่าวตอบเพียงสั้นๆเท่านั้น เลยเปิดตัวกับกูว่างั้น นิดนึงนะพี่ฤทธิ์ เมื่อพี่ฤทธิ์เห็นท่าทีที่ดูเขินอายของรุ่นน้อง เขาก็ได้แต่ส่ายหน้าเอือมละอา และเดินนำเจ้าของร้านเข้าไปยังด้านใน เพื่อไปทักทายรุ่นน้องอีกคนอย่างวัสธรหญิงสาวที่ไม่ได้ยินบทสนทนาเมื่อครู่ของชายหนุ่มทั้งสอง ก็ทักทายรุ่นพี่ของเธอ พร้อมกับรอยยิ้มที่สดใส ที่พี่ฤทธิ์จะได้เห็นทุกครั้งเวลาที่ได้เจอเธอ สวัสดีค่ะพี่ฤทธิ์พี่วิสบายดีใช่ไหมเอ่ย สบายดี เราล่ะสบายดีไหมพี่ฤทธิ์ยกยิ้มพร้อมกับกล่าวตอบ จากนั้นก็ย้อนถามกลับไป หญิงสาวที่ไม่ได้เห็นหน้ารุ่นพี่ของเธอ เรื่องราวความสุขในรั้วมหาวิทยาลัย ก็ค่อยๆย้อนกลับมาให้เธออดที่จะยกยิ้มอีกครั้งด้วยความคิดถึงเสียไม่ได้ จากนั้นวัสธรก็กล่าวต่อพร้อมกับพยักหน้า ดีนะพี่ช่วงนี้ รักกันดีอะเนาะ หากแต่พี่ฤทธิ์ก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวหยอกล้อพร้อมกับส่งสายตาเจ้าเล่ห์ให้หญิงสาว จนหญิงสาวที่เขินอายเพราะรุ่นพี่จับได้ เธอก็ได้แต่ยกยิ้มมุมปากพร้อมกับเสียงฮือเบาๆ จนคนข้างรักอย่างวายโยถึงกับกล่าวสวนขึ้นทันที เพื่อต้องการให้หญิงสาวเปิดตัวความสัมพันธ์ของเขาและเธอให้รุ่นพี่ได้ฟัง ส่วนคนที่ถูกบังคับอย่างวัสธรก็รีบเดินหนีเข้าไปในครัว เพื่อเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้กับรุ่นพี่ของตนเอง โดยที่พี่ฤทธิ์ก็หันมากล่าวสอนรุ่นน้องของตนถึงสิ่งที่คนรักควรทำเพราะถึงอย่างไร ผู้หญิงก็ชอบความชัดเจนของการกระทำมากกว่าทุกสิ่ง ก็บอกพี่ไปสิว่าเรารักกัน ท่องไว้ไอ้น้อง ว่าผู้หญิงชอบความชัดเจน ให้มึงหล่อตายห่า ถ้ามึงไม่ชัดเจนผู้หญิงก็หนี ส่วนรุ่นน้องที่ทำตามคำสั่งสอนของรุ่นพี่เป็นอย่างดี เขาก็รีบตอบพร้อมกับอวดอวยตนเองว่า ตอนนี้ได้พิชิตใจหญิงสาวที่อยู่ในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนรุ่นพี่อย่างฤทธิ์ถึงกับยกนิ้วโป้งยินดีกับความรักของน้อง และอวดอวยตนเองกลับไปด้วยเช่นกัน ผมเชื่อพี่นี่แหละถึงได้ฟ้ามาเป็นแฟน เยี่ยมเลยน้องพี่เพราะพี่ทำแบบนี้ถึงได้เมียเป็นรุ่นพี่มึงนี่แหละและเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว วายโยก็ทำการลงมือสักที่ต้นแขนของรุ่นพี่ด้วยรูปของนกอินทรีที่รุ่นพี่บอกเสมอว่ามันคือสัญลักษณ์ของอิสระและการต่อสู้ในโชคชะตาของตนเอง เมื่อเวลาผ่านไปสักพักแผลของรอยสักเริ่มที่จะขยายตัวและโดยปกติแล้วช่างก็จะมีการพักมือเพื่อให้ตนเองยืดเส้นยืดสายจากการจับเครื่องสักที่สั่นสะเทือนและลูกค้าก็ได้พักรอยแผลด้วยเช่นกัน เมื่อวายโยพักเครื่องเรียบร้อยแล้วสิ่งแรกที่ชายหนุ่มทำนั่นก็คือตรงไปหาหญิงสาวที่ยังคงนั่งมองเขาทำงานที่โซฟาข้างเตียงสักและกล่าวถามด้วยน้ำเสียงที่แสนจะอ่อนโยนเบื่อไหมฟ้าหญิงสาวส่ายหน้าปฏิเสธและนึกไปถึงตอนที่ชายหนุ่มกำลังทำหน้าที่ของตนเองเธอรู้สึกเพลิดเพลินกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมากมือหนาที่กำลังจับเครื่องมือสักพร้อมกับสายตาที่ดูจริงจังก็ทำให้วัสธรรู้สึกว่าคนรักของเธอช่างน่าดูน่ามองกว่าปกติอยู่หลายส่วนเลยทีเดียว ไม่นะเพลินออกไม่เคยเห็นฝุ่นทำงานมาก่อนเพลินจนอยากจะสักเองเลยด้วยซ้ำจริงเหรองั้นเดี๋ยวเราไปคิดลายให้สักกันสองคนก่อนนะ จากนั้นวัสธรก็กล่าวตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มบางพร้อมกับพูดถึงสิ่งที่อยากทำร่วมกันกับคนรักอย่างเช่นการสักโดยที่ทั้งสองสลับกันใช้เครื่องสักไปยังร่างกายของกันและกันเพื่อเป็นการบ่งบอกถึงความรักที่ทั้งสองมีให้แก่กันจนชายหนุ่มอดไม่ได้ที่จะใช้มือหนาที่ตอนนี้ถอดถุงมือสำหรับสักออกเรียบร้อยแล้วจับไปยังพวงแก้มใสและกล่าวขึ้นด้วยรอยยิ้มสดใสเช่นกัน อย่ามาทำเป็นน่ารักนะ หญิงสาวที่เห็นความคลั่งรักของชายหนุ่มเป็นความน่ารักและน่าประทับใจเธอจึงยื่นมือจับไปยังแก้มสากของชายหนุ่มพร้อมกับกล่าวปรามไม่ให้อีกคนทำตัวน่ารักต่อหน้าเธอมากจนเกินไปเช่นกัน โดยที่มีรุ่นพี่ กำลังนั่งทำหน้าเหม็นเบื่อความรักกล่าวประชดประชันอย่างไม่จริงจังกับท่าทางคลั่งรักของทั้งคู่ที่เพิ่งคบหากันได้ไม่นานอย่างรุ่นน้องทั้งสองของเขา ลืมไปหรือเปล่าว่ากูอยู่ตรงนี้ เอานะพี่ขอผมคลั่งรักบ้างไม่ได้เหรอวะ ส่วนคนที่โดนแซวอย่างวายโยก็หันมาต่อว่ารุ่นพี่อย่างจริงจังด้วยเช่นกันจนหญิงสาวที่มองทั้งสองสลับกันไปมาก็ได้แต่หัวเราะน้อยๆให้กับมุกตลกของรุ่นพี่และเพื่อนร่วมรุ่นของเธอที่ชอบหยอกล้อกันไปมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว ได้แต่มึงไปคลั่งกันที่บ้านได้ไหม กูรอสักส่วนที่เหลือเนี่ยแผลโดนลมกูแสบไปหมดแล้ว จากนั้นพี่ฤทธิ์ที่ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมให้ตนเองถูกต่อว่าอยู่ฝ่ายเดียว เขาก็รีบกล่าวให้ช่างสักมาทำงานในส่วนที่เหลือของตนเองให้เสร็จอีกทั้งยังไล่ทั้งสองคนไปรักกันที่บ้านคนไม่พกเมียมามันปวดใจโว้ยเด็กน้อยพวกนี้ โอเคเดี๋ยวเรามานะ และเมื่อโดนรุ่นพี่บ่นเรียบร้อยแล้วชายหนุ่มก็หันมากล่าวกับคนรักและเดินเข้าไปประจำที่ของตนเองจากนั้นช่างก็เตรียมเข็มสักให้เข้ากับงานต่อไปของเขาส่วนคนที่ถูกปฏิบัติเหมือนกับเจ้าหญิงอย่างวัสธรก็กล่าวตอบเพียงสั้นๆพร้อมกับพยักหน้าด้วยรอยยิ้มสดใสจนคนที่ห่อเหี่ยวที่ต้องจากแฟนในคราแรกอย่างวายโยกลับมีกำลังใจขึ้นมาในทันทีในระหว่างที่วายโยกำลังสักต้นแขนให้กับพี่ฤทธิ์อยู่นั้นก็มีเสียงกลิ่งจากทางหน้าร้านดังขึ้นเรียกความสนใจให้กับคนด้านในให้หันมากล่าวถามหญิงสาวที่กำลังนั่งมองคนรักของตนเองสักอยู่บนโซฟาใครมานะฟ้าดูให้หน่อยสิเมื่อหญิงสาวได้ยินเสียงเรียกของคนรักเธอก็รีบลุกขึ้นยืนเต็มความสูงและเดินออกไปจากห้องสักเพื่อตรงไปยังประตูหน้าร้าน แป๊บนะและเมื่อหญิงสาวเดินกลับเข้ามาภายในห้องสักเธอก็พาใครคนหนึ่งที่ชายหนุ่มคุ้นเคยเป็นอย่างดีมาด้วย หญิงสาวที่เดินตามคนรักของวายโยมาไม่ห่างรีบกล่าวเรียกขานชายหนุ่มเจ้าของร้านสักที่กำลังจ้องมองคนรักของตนสลับกับผู้มาใหม่ด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือเหมือนคนจวนเจียนจะร้องไห้เต็มที ฝุ่น พิมพ์ หากแต่ชายหนุ่มกลับกล่าวเรียกชื่อของอดีตคนรักที่ทรยศนอกใจโดยแววตาและน้ำเสียงที่หลากหลายจากนั้นวายโยก็ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้นั่งสักและเดินตรงมายังคนรักและจับจูงให้เธอกลับมานั่งยังโซฟาโดยที่ไม่สนใจหญิงสาวผู้มาใหม่เลยแม้แต่น้อยส่วนพี่ฤทธิ์ที่ไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด เขาก็รีบกล่าวถามอีกทั้งยังชักชวนให้อีกฝ่ายมานั่งยังโซฟาข้างๆกันกับวัสธรหากแต่ระหว่างนั้นวายโยกลับกล่าวสวนขึ้นด้วยสีหน้าที่นิ่งเรียบอย่างที่พี่ฤทธิ์เองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มันยังไงกันงั้นคุณมานั่งก่อนแล้วกันครับ นั่งรอด้านนอกดีกว่าครับในนี้เขาจะทำงานกัน พิมพ์ยืนนิ่งค้างตกใจกับความเย็นชาที่ได้รับแต่ในเมื่อเธอคิดที่จะกลับมาคืนดีกับคนที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วเธอก็ต้องหน้าด้านหน้าทนรอคอยอีกคนจนกว่าจะใจอ่อนและเมื่อผู้มาใหม่เดินออกไปนั่งยังโซฟาด้านนอกเรียบร้อยแล้วชายหนุ่มก็เดินกลับมาประจำที่เก้าอี้นั่งสักของตนเองและลงมือทำงานต่อไปโดยทิ้งให้พศธรจมอยู่กับความคิดและความไม่มั่นใจในตนเองเกี่ยวกับความรักระหว่างเขาทั้งสองซ้ำไปซ้ำมาเพราะไม่รู้ว่าต่อจากนี้เธอยังจะเป็นคนรักของชายหนุ่มที่เคยเป็นเพื่อนสนิทของเธออย่างวายโยต่อไปหรือเปล่า บทที่14กลับไปเถอะ เส้นสุดท้ายแล้วพี่ฤทธิ์ความสั่นสะเทือนของเครื่องสักฮอกเพนแบบไร้สายที่นำเข้าจากต่างประเทศก็ทำให้ช่างสักและคนถูกสักต่างเพลิดเพลินจนลืมไปแล้วว่า ตอนนี้ตนเองกำลังถูกเข็มสำหรับลงแสงเงาขูดยังผิวหนังชั้นนอกอยู่ น่าแปลกที่นวัตกรรมสมัยใหม่ทำให้ความเจ็บแสบจากบาดแผลที่เกิดขึ้นจากรอยสักกลับนุ่มนวลขึ้นจนทำให้คนที่คลั่งไคล้รอยสักอย่างพี่ฤทธิ์ถึงกับหลับตาพริ้มด้วยความสบายใจจนช่างสักที่เริ่มเห็นว่ารุ่นพี่ของตนเองเริ่มมีลมหายใจที่สม่ำเสมอแล้วจึงกล่าวทักขึ้น จนคนที่กำลังเฝ้าพระอินทร์อย่างพี่ฤทธิ์ถึงกับสะดุ้งตกใจเล็กน้อยพร้อมกับหันมองไปยังตำแหน่งที่ตนเองสัก และกล่าวชื่นชมในความเร็วของช่างสักอย่างวายโยในทันทีเยี่ยมเลย งั้นผมปิดแผลสักให้ก่อนนะพี่ จากนั้นวายโยก็ลงมือทำต่อจนเสร็จพร้อมกับกล่าวถึงขั้นตอนสุดท้ายและหยิบไม้ไอติมเพื่อปาดไปยังเจลว่านหางจระเข้และทาไปยังรอยสักที่ตนเองเพิ่งสักสำเร็จเมื่อครู่รอยสักที่ถูกเจลว่านหางจระเข้เพื่อปกปิดและลดการบวมช้ำเนื่องจากการสักพร้อมกับฟิล์มกันน้ำสำหรับงานสักแปะทับอีกรอบเพราะแผลใหม่ที่เพิ่งถูกสักเสร็จไม่นานควรที่จะห่างจากน้ำเป็นเวลาถึง3วันช่างสักทุกคนต่างดูแลงานของตนเองและบาดแผลของลูกค้าเป็นอย่างดีเพราะหนึ่งงานที่ช่างสักบรรจงทำขึ้นบนผิวหนังของลูกค้าก็คืองานศิลปะที่จะต้องติดตัวของคนนั้นไปตลอดชีวิต และเมื่อวายโยดูแลลูกค้า VIP ของตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างสักก็หันหน้ามากล่าวถามคนรักของเขาในทันที เพราะเท่าที่เขาจำได้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ชายหนุ่มไปรับพัชธรยังบ้านของเธอ เธอก็บ่นอยู่ว่าวันนี้ตื่นสายจนลืมกินข้าวเช้าและแม่ของตนต่อว่าชุดใหญ่ว่านัดวายโยเอาไว้และให้เขาต้องรอนานหิวหรือยัง น้ำเสียงอ่อนโยนที่มาพร้อมกับรอยยิ้มหวานก็ทำให้ลูกค้า VIP ที่มองทั้งสองสลับกันไปมา ถึงกับกรอกตามองบนเหม็นเบื่อในความรักของรุ่นน้องทั้งสองของตนเองแต่พี่ฤทธิ์ก็อดที่จะยกยิ้มตามเสียไม่ได้เมื่อนึกไปถึงเรื่องในอดีตที่เขาเคยจับสังเกตได้ว่าคนทั้งสองต่างก็รักใคร่กันแต่น่าแปลกที่ไม่ยอมเปิดใจให้กันสักทีมาวันนี้ความสุขที่ทั้งสองมีคงเป็นการการันตีได้แล้วว่าเวลาเท่านั้นที่จะบอกเราได้ถึงความเหมาะสมในความรู้สึกของกันและกันหญิงสาวที่ได้ฟังคำถามที่ดูเหมือนคนไม่ได้สนใจคนข้างนอกอย่างวายโยด้วยความร้อนใจและสงสัยกับการกระทำของคนรักเธอจึงรีบกล่าวถามถึงใครอีกคนขึ้นมาในทันที ไม่คุยกับพิมพ์ก่อนเหรอฝุ่นชายหนุ่มถอนหายใจอย่างไร้เสียงพร้อมกับกล่าวตอบด้วยความเบื่อหน่ายเมื่อตนเองนึกไปถึงวันนั้นที่ได้เห็นว่าอดีตคนรักที่ตนคิดจริงจังกำลังปล่อยตัวปล่อยใจให้กับชายอื่นที่เป็นรุ่นน้องของเขา ยิ่งคิดก็ยิ่งหาเหตุผลไม่ได้ว่าเธอจะกลับมาหาเขาทำไมในเมื่อตอนนั้นก็คิดที่จะนอกใจกันทำไมตอนทำจึงไม่คิดถึงใบหน้าของเขาบ้างล่ะ เราต้องคุยอะไรอีกมันจบไปตั้งแต่วันที่เราเห็นแล้วนะแต่ว่าเขามารอฝุ่นชั่วโมงกว่าแล้วนะหากแต่หญิงสาวกลับรู้สึกสงสารและอยากให้คนรักของตนไปพูดคุยเพื่อให้จบเรื่องและไม่เป็นปัญหากับความรักของพวกเขาทั้งสองในอนาคตเพราะอย่างไรเสียถ้าเรายิ่งหนีทุกอย่างก็ยิ่งตีกลับมาและสุดท้ายความรักก็อาจจะถึงทางตันถ้าเราไม่รู้จักเผชิญหน้าส่วนวายโยที่ตอนนี้รับบทเด็กน้อยอายุ5 ขวบก็รีบบ่นกระปอดกระแปดถึงใครอีกคนที่รออยู่ข้างนอกด้วยความรำคาญที่มาขัดจังหวะอาหารเช้าของเขาและคนรัก ใครสั่งให้มากัน ก็ได้เรายอมเพราะฟ้านะรู้ไหม ขอบคุณค่ะคุณแฟน ในเมื่อคนที่ถูกบังคับทำตามที่ตนเองพูดแต่โดยดีเพื่อเป็นกำลังใจให้อีกคนมีแรงใจในการไปพูดเคลียร์ใจกับอดีตคนรักหญิงสาวก็รีบกล่าวขอบคุณและยกยิ้มสดใสจนชายหนุ่มอดไม่ได้ที่จะใช้มือหนาหยิกแก้มด้วยความเอ็นดู และเมื่อการแสดงความรักจบลงชายหนุ่มก็เดินออกไปด้านนอกที่มีอดีตคนรักของตนเองนั่งคอยอยู่บนโซฟาและเมื่อพิมพ์เห็นว่าชายหนุ่มที่เธอเดินทางมาง้อเพื่อขอคืนดีเดินออกมาเธอจึงรีบลุกขึ้นยืนพร้อมกับเดินตรงไปหาอดีตคนรักที่มีสีหน้าที่แสนจะเย็นชาจนเธอเกือบจะถอนใจตั้งแต่เมื่อครู่แล้วพิมพ์มาทำอะไรที่นี่เหรอ คำถามที่ดูสั้นและห้วนสอดรับกับหน้าตาที่ดูเหมือนจะไม่พอใจกับการมาในครั้งนี้ของพิมพ์สักเท่าไหร่ก็ทำให้คนที่ถูกถามถึงกับหน้าถอดสีหากแต่ในใจก็ยังคงฮึดสู้ ในเมื่อต้องการมาหาคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอแล้วจะให้บุกน้ำลุยไฟหรือโดนไล่ดั่งหมาข้างถนนเธอก็จะต้องคืนดีกับอดีตคนรักอย่างวายโยให้ได้ เราผิดไปแล้วฝุ่นเราอยากขอโอกาสจากฝุ่น หากแต่คนที่เจ็บแล้วจำอย่างวายโย กลับรู้สึกว่าละครที่อีกฝ่ายกำลังแสดงช่างไม่เนียนเอาเสียเลยเขาจึงได้แต่ยกยิ้มมุมปากด้วยความโกรธเคืองตนเองในใจที่ตลอดมาตนเองช่างตามืดบอด มองไม่เห็นว่าใครจริงใจและใครที่กำลังแสดงละครฉากใหญ่ใส่กันจากนั้นชายหนุ่มก็ใช้มือหนาจับมือเล็กที่กำลังติดหนึบอยู่บนแขนแกร่งของตนเองออกพร้อมกับกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและใบหน้าที่บ่งบอกได้ดีว่าเขาแทบไม่เหลือพื้นที่ในหัวใจให้กับคนตรงหน้าอีกต่อไปแล้วคงไม่ได้นะพิมพ์เรามีแฟนแล้วแต่มีเหรอที่คนจนตรอกอย่างพิมพ์ที่โดนชายหนุ่มคนนั้นไล่ดังหมูหมาจะยอมแพ้ เธอรีบกล่าวสวนขึ้นทันควันหลังจากคำตอบนั้นจบ พร้อมกับทำหน้าเหมือนกับจะไม่เชื่อว่าตัวของวายโยได้พูดความจริงทั้งหมดออกไปแล้วไม่ไวไปเหรอพวกเราสองคนเลิกกันยังไม่ถึง2 เดือนเลยนะ ไม่หรอกเพราะเราไม่ได้นอกใจใครขอโทษนะถ้าธุระมีเท่านี้ออกไปเถอะเรากับแฟนจะไปกินข้าว และก็เป็นจริงเหมือนดังที่ชายหนุ่มคิดเอาไว้เขารู้ว่าเรื่องแบบนี้มันยากที่จะเชื่อแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นจริงซะหน่อยยิ่งเขาคนที่แอบคิดไม่ซื่อกับเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของตนเองเมื่อได้สัมผัสถึงความลึกซึ้งกับคนที่แอบอยู่ในหัวใจมาตลอดเรื่องมันจะติดอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าจรวดทะยานขึ้นสู่อวกาศก็คงไม่แปลกเท่าไหร่และยิ่งคนของใจตอบรับความรักที่เขามอบให้ด้วยความซื่อสัตย์ด้วยแล้วมีเหรอเขาจะทิ้งคนคนนั้นไปหาคนที่เคยนอกใจกันแม้เธอตรงหน้าจะมีเสน่ห์มากมายเท่าไหร่แต่ถ้าต้องแลกด้วยความสบายใจในระยะยาวเขาก็ยังเป็นหมาโง่ของคนที่ชื่อว่าวัสธรน่าจะดีกว่าในระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ทางด้านหน้าของร้านสักวัสธรก็เดินออกมาพร้อมกับพี่ฤทธิ์ โดยที่ทั้งสองพูดคุยกันถึงใบหน้าของหลานชายในอนาคตของเธอที่อยู่ในท้องของภรรยาของพี่ฤทธิ์ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม จนทำให้พิมพ์ต้องหันมองตามเสียงพร้อมกับกล่าวถามชายหนุ่มตรงหน้าด้วยความตกใจ ที่รายชื่อที่เธอไม่คาดคิดว่าจะเป็นคนรักของคนตรงหน้าแต่เป็นเพื่อนสนิทของเขาที่เธอมองข้ามมาโดยตลอดอย่างวัสธร ฟ้าน่ะเหรออย่าเอาฟ้ามาอ้างเลยว่าเป็นแฟนไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะฝุ่นเอาเพื่อนมาอ้างแบบนี้ว้าย หากแต่ในระหว่างนั้นชายหนุ่มก็ดึงแขนคนรักของตนเข้ามาหาอกแกร่ง พร้อมกับใช้มือหนาอีกข้างจับไปยังใบหน้าเล็กและประทับริมฝีปากได้ลูบไปยังเรียวปากนุ่มต่อหน้าต่อตารุ่นพี่ที่ยืนยิ้มภูมิใจกับรุ่นน้องของตนและอดีตคนรักของชายหนุ่มที่ตกใจกับภาพตรงหน้าจนอุทานออกมาเสียงสั่นคุณ ส่วนคนที่โดนขโมยจุมพิตไปเมื่อครู่อย่างวัสธรก็ได้แต่นิ่งค้างพร้อมกับกล่าวเรียกชื่อของคนรักด้วยใบหน้าเป็นสีชมพูละเลื่อจะบอกว่าตัวเธอเขินอายที่ชายหนุ่มตรงหน้าโชว์ความรักต่อหน้ารุ่นพี่และแฟนเก่าของเขาก็คงจะใช่ แต่ก็น่าแปลกที่ความเขินอายนั้นกลับมีความพอใจซ่อนอยู่เพราะการกระทำของชายหนุ่มเมื่อครู่มันเป็นการบ่งบอกได้อย่างชัดเจนแล้วว่าตอนนี้เขาได้เลือกคนรักของตนเองเรียบร้อยแล้วและด้วยความอบอุ่นจากริมฝีปากนั่นแหละที่เป็นตัวบ่งบอกได้ดีว่าสิ่งที่อีกคนมอบให้มันมีแต่ความรักหาใช่ต้องการประชดประชันของคนตรงหน้าเพื่อนกันคงไม่จูบโชว์กันแบบนี้เนาะ และเมื่อความอบอุ่นและสัมผัสที่พร้อมจะเริ่มต้นบทรักได้เสมอจบลงชายหนุ่มจึงหันไปกล่าวกับอดีตคนรักของตนเองที่ยืนนิ่งค้างอยู่ตรงหน้าของพวกเขาทั้งสองโดยใบหน้าเรียบนิ่งซึ่งแตกต่างจากเมื่อครู่ที่ยังคงส่งสายตาหยาดเยิ้มให้กับคนรักตัวเล็กของตนเองส่วนรุ่นพี่อย่างฤทธิ์ที่ยืนมองละครฉากใหญ่อยู่ด้านหลังก็รีบปรบมือและกล่าวให้กำลังใจรุ่นน้องที่เวลาชัดเจนก็ช่างดูดีจนพี่ชายคนนี้ที่เคยสั่งสอนมาตลอดอดที่จะปลื้มใจเสียไม่ได้ใจเด็ดมากน้องพี่ไปกินข้าวกันเดี๋ยวผมเลี้ยงและดูเหมือนรุ่นน้องก็จะพอใจกับคำชมนั้นและเมินอดีตคนรักของตนเองไปเลยทีเดียวการกระทำทั้งหมดของวายโยก็ทำให้ฟางในใจเส้นสุดท้ายของพิมพ์ขาดลง ในเมื่อเธอไม่มีทางที่จะกลับเข้ามาในที่ที่เธอเคยอยู่ตัวของเธอที่ทั้งสวยและเป็นถึงโมเดลสักให้กับช่างหนุ่มมากมาย เธอก็คงไม่ลดศักดิ์ศรีมานั่งง้อผู้ชายที่ไม่ได้สนใจเธออีกต่อไปแล้วและเมื่อเธอคิดได้ดังนั้นเธอจึงหันหลังเดินออกไปนอกร้านโดยไม่สนใจคนทั้งสามที่ยังคงวางแผนรับประทานอาหารอย่างที่ไม่สนใจว่าเธอจะอยู่หรือไปชิ หลังจากที่พิมพ์เดินออกจากร้านไปได้ไม่นานหญิงสาวก็ได้หันหน้ามาหาคนรักของเธอพร้อมกับหลีตาคาดโทษกับการกระทำที่วู่วามเมื่อครู่ของชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างกันจากนั้นเธอจึงกล่าวปรามและเตือนสติอยู่ในทีเพื่อให้อีกคนไม่ทำตามใจตัวเองอีก ถ้าจะทำแบบนี้บอกกันก่อนสิเขินเหรอขอโทษนะ หากแต่สีหน้าหมาหงอยพร้อมกับใบหน้าหล่อที่ก้มลงมองพื้นเหมือนจะรู้สึกผิดอยู่เต็มอกก็ทำให้หญิงสาวถึงกับโกรธคนตรงหน้าไม่ลง อีกทั้งยังหยอกเอิญให้ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นต่างหัวเราะเสียงดังลั่น เปล่าจะได้กินอะไรเหม็นๆรอ ร้ายนักนะ นี่แน่ และเมื่อวายโยเห็นว่าคนรักของเขาไม่ได้โกรธเคืองแต่อย่างใด เขาจึงรีบเข้าไปใช้แขนแกร่งของตนพาดไปยังไหล่อีกด้านของคนรัก จากนั้นจึงกระซิบข้างหูเสียงเบา จนหญิงสาวเองก็อดที่จะยิ้มตามเสียไม่ได้ หากแต่เมื่อชายหนุ่มพูดจบ และระหว่างที่เธอกำลังเผลอยกยิ้มอยู่นั้นริมฝีปากได้รูปของชายหนุ่ม ก็ได้กดลงไปยังแก้มใสของคนรักเสียงดังฟอด และครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีความตกใจกับการกระทำโดยไม่ยั้งคิดของชายหนุ่ม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ